นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทะทัง มิตตานิ คันธติ ณ โอกาสบัดนี้ <coughs> อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย ผู้มีความสนใจและใฝ่ในคุณธรรม การทำบุญเนื่องในวันสำคัญสำคัญ เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 คือวันแรม 15 ค่ำเดือน 4 ที่ผ่านมา คือเป็นวันตรุษไทย ขอแก้ข่าวเรื่องการเทศน์เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาสักหน่อย ที่ได้พูดผิดไปว่าวันตรุษไทยเป็นเดือนกรกฎาคม วันที่ถูกคือวันตรุษไทย วันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ขอให้ผู้ฟังทั้งหลายเข้าใจตามนี้ คือไม่ใช่เดือนกรกฎาคม เป็นเดือนมีนาคม 2568 ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายได้มาทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ วันสงกรานต์จึงหมายถึงวันสรงน้ำหรือว่าวันอาบน้ำให้พระสงฆ์ 1 ปี เราก็ทำกันหนึ่งครั้ง ทำเช่นนี้ก็เพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศล เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเรา วันสงกรานต์นั้นถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่มีความสำคัญ มีความเกี่ยวเนื่องกับเราท่านทั้งหลายโดยตรง ที่ทำแล้วที่ทำให้เรานั้นเกิดความรัก เกิดความสามัคคีในการไปอยู่ร่วมกัน ที่เราท่านทั้งหลายได้ทำกันอยู่ วัฒนธรรมเนื่องด้วยวันสงกรานต์นี้ เป็นวัฒนธรรมที่ทำให้เกิดความเคารพ ที่ทำให้เกิดความรัก ที่ทำแล้ว สิ่งที่เราได้รับโดยตรงก็คือบุญกุศล วันสงกรานต์จึงเป็นวัน หรือว่าเป็นศูนย์รวมแห่งความดีที่เกิดขึ้น เนื่องในวันสงกรานต์ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้ทำกัน วันที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ <coughs> เป็นที่ทราบโดยทั่วกัน วันที่ 14 เมษายนของทุกปี เป็นวันแห่งครอบครัว เพราะทุกท่านล้วนมีครอบครัวด้วยกันทั้งนั้น <coughs> สังคมไทยเรานั้น แบ่งประเภทของประชากรก็ได้ 4 วัยหรือว่า 4 ประเภทด้วยกัน 1 วัยเด็ก 2 วัยหนุ่มสาว 3 วัยกลางคน 4 วัยชราหรือว่าวัยผู้สูงอายุ ที่กล่าวมานี้เราท่านทั้งหลายนั้นก็ได้ร่วมกันปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความดีงาม ตามวันและเวลา วัยเด็ก เราก็ศึกษาเรียนรู้วัยหนุ่มสาว เราก็ต้องขยันทำมาหากิน ในฐานะที่เราเป็นคนหนุ่มสาวมีกำลังวังชา ที่จะทำการงานได้หลายสิ่งหลายอย่างทั้งหนักและเบาได้ อย่างมีประสิทธิภาพ วัยกลางคน เราต้องมีความพร้อม และเป็นเสาหลัก และประคับประคองครอบครัวของเรานั้น เพื่อไม่ให้แตกแยก เราต้องเป็นเสาหลัก คือช่วยกันทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในการไปอยู่ร่วมกัน ในฐานะที่เราเป็นเสาหลักของครอบครัว วัยชรา คือวัยไม้ใกล้ฝั่ง ทุกคน วันเวลาผ่านไปเราก็จะต้องถึงวัยนี้คือวัยชราด้วยกันทุกคน ถึงแม้ว่าบางคนบางท่าน อาจจะอยู่ไม่ถึงวัยชราก็ตามแต่ส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะเห็นคนชรา ฉะนั้นวัยชราเป็นไม้ใกล้ฝั่ง เราต้องตระหนักถึงชีวิตการใช้ชีวิตให้มากขึ้น ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ถ้าชีวิตของเรานั้นจะดีเราจะต้องหมั่นทำบุญกุศลดังที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติกัน ก็เพราะเหตุว่า อายุของเรานั้นมากแล้วไม่มีอะไรดีกว่าเท่ากับทำบุญกุศลอีกแล้ว เพราะบุญกุศลนี่แหละ เป็นที่พึ่งที่สุดท้าย หรือว่าทุกสถานการณ์ การฟังเทศน์วันนี้ ถือว่าได้บุญมากที่สุด ที่ว่าได้บุญมากนั้น ก็เพราะเหตุว่าการเทศน์ณวันนี้ เกิดประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน ที่ว่าเกิดประโยชน์นั้นการประชุมของ มหาเถรสมาคม มีความเห็นชอบ ให้สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แจ้งให้เจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัด ทั่วราชอาณาจักร เพื่อให้วัดทุกวัด แสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันสงกรานต์หนึ่งกัณฑ์ เป็นประจำทุกปี แล้วขอปัจจัยในการเทศน์ครั้งนี้ แล้วรวบรวมปัจจัยที่ได้ในการเทศน์ ส่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อดำเนินการส่งมอบ ให้มูลนิธิเคารพ ให้สงเคราะห์ ให้มูลนิธิ สงเคราะห์ คนเป็นโรคเรื้อน ในสังฆราชูปถัมภ์ และมูลนิธิรักษาวัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี ต่อไป โยมสาธุชน นั้นมีศรัทธา บอกว่าฉัน ก็สามารถเป็นเจ้าภาพได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็สามารถบริจาคได้ ด้วยการเป็นเจ้าภาพ ในการเป็นเจ้าภาพขันกัณฑ์เทศน์วันนี้ก็ได้ การกระทำกับผู้ป่วยถือว่า ทำบุญกับผู้ป่วยถือว่าได้บุญมาก ผู้ป่วยนั้น ต้องการรักษา เราจะเห็นว่าถ้าเราป่วย จะมากจะน้อยเราก็ต้องรักษา สังคมทุกสังคมนั้น จะเป็นไปด้วยดีได้นั้นเราต้องช่วยร่วมด้วยช่วยกัน สมดังคำที่ว่า สังคมจะดีเราต้องมีน้ำใจ หรืออีกวลีหนึ่งที่ว่า น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำที่ไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ด้วยการทำดี การทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ ปี 2568 นี้ถือว่าเป็นปีพิเศษ สมดังคำที่ว่า ทำบุญครั้งเดียวได้บุญสามต่อหรือว่าได้บุญสามตัว โยมคงเคยได้ยินโยมคงเคยได้ยินแต่คำว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว แต่ว่าการทำบุญวันนี้ ได้บุญสามต่อหรือว่าได้บุญสามตัว หนึ่ง บุญตัวที่หนึ่ง เราได้บริจาคให้แก่มูลนิธิสงเคราะห์แก่คนเป็นโรคเรื้อน สองตัวบุญที่สองเราได้บริจาคให้แก่มูลนิธิ วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรี 3ตัวบุญที่3เราบริจาคให้เป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดสัมมาราม ตัวบุญที่ว่านี้ก็คือความดีที่เราได้ทำนี้ ความดีที่เราได้ทำเนื่องในวันสงกรานต์หรือว่าเทศกาลสงกรานต์ คำว่าบุญนั้นเป็นแนวทางแห่งการทำความดีที่มุ่งไปสู่สันติสุขในการไปอยู่ร่วมกันทั้งในปัจจุบันสู่อนาคต รวมไปถึงมุ่งไปสู่มรรคผลนิพพาน หยุดการเกิดแก่เจ็บและตายของเราท่านทั้งหลายด้วยการปฏิบัติธรรม พิธีทำบุญเนื่องในวันพิธีทำบุญเพื่อมุ่งไปสู่มรรคผลนิพพานนั้น การทำบุญเพื่อให้เกิดบุญนั้น เราต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยที่ทำให้เกิดบุญนั้น คือเป็นกำลังหรือว่าเป็นพลังแห่งความดี5ประการ พลังแห่งความดี5ประการที่ว่านี้คือ1เราต้องมีศรัทธา มีความเชื่อว่าทำดีเป็นบุญนำความสุขมาให้หรือว่านำสันติสุขมาสู่ตนทั้งในปัจจุบันสู่อนาคต นี่คือการทำความดีที่เรียกว่าบุญ 2มีความเพียรทำความดีเรื่อยไปไม่ควรหยุด เพราะวันเวลานั้นหยุดไม่ได้ ชีวิตของเราก็หยุดไม่ได้ วันเวลาเลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไปทุกวันทุกวันอายุของเราก็มากขึ้น อย่างนี้เราก็ต้องมีความเพียรทำความดีแข่งกับเวลาด้วยการทำดีบ่อยๆ 3สติคือรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราอย่าทำผิดสิ่งที่เราต้องทำเราต้องมุ่งมั่นทำความดีเท่านั้นนี่เป็นคติประจำใจของเรา 4สมาธิมีความมั่นคงมีใจมั่นคงไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมทั้งปวงหมายถึงว่าบางครั้งบางคราวจิตใจของเราอาจจะสะเทือนเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างในการใช้ชีวิตแต่ว่าเราก็มีสมาธิในความเราก็มีสมาธิมีความมั่นคงตั้งมั่นทำดีเรื่อยไปบางครั้งบางคราวจิตใจของเรานั้นอาจจะตกไปบ้างตามหลักพุทธศาสนาเมื่อจิตตกให้ยกจิตขึ้นหมายถึงว่าคิดถึงสิ่งดีๆแล้วมุ่งทำความดีเรื่อยไป 5ปัญญารู้จักผิดชอบชั่วดีคือสิ่งที่เราต้องทำมุ่งไปสู่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยการ ด้วยการคบผู้คนในการไปอยู่ร่วมกัน การคบผู้คนนั้นถือว่ามีความสำคัญมาก คติโบราณจึงได้กล่าวไว้ว่า คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวให้อับจน คบคนดีได้ผลหรือว่าประสบผลจนวันตาย นี่คือผลแห่งการทำความดี เราประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนี้ การทำบุญกุศลครั้งนี้ก็ถือว่าได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกัน เราประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนี้จึงได้ชื่อว่า เหมือนเราได้คบกับคนดี เพราะพระธรรมที่เรานั้นนำมาปฏิบัติ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราได้ปฏิบัติธรรม จึงได้ชื่อว่าเรานั้นได้คบกับพระพุทธเจ้า การคบกับคนดีที่ชื่อว่าพระพุทธเจ้านี้ เป็นช่องทางให้เรานั้นเกิดปัญญา มุ่งมั่นเพื่อทำความดีอย่างถูกต้องไม่ผิดทาง ช่องทางตามหลักของพระพุทธศาสนา ที่ทำให้เกิดปัญญา เพื่อให้เกิดการศึกษาเรียนรู้ ในแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องนั้นมี3แนวทางคือ 1. สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการสดับตรับฟัง เช่นฟังพระธรรมเทศนาครั้งนี้ก็ใช่ ฟังสิ่งที่ดีนั้นถือว่ามีคุณค่ามีประโยชน์ด้วยการฟัง แล้วเราก็นำไปปรับใช้ 2. จินตามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการคิดวิเคราะห์เมื่อฟังแล้ว เราก็คิดวิเคราะห์ว่าที่เราได้ฟังนั้นมันเกิดประโยชน์อะไรกับเราได้บ้าง ในการฟังครั้งนี้ 3. ภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการเจริญภาวนา หรือว่าการสวดมนต์ก็ดี ฟังเทศน์ก็ดี หรือว่าการศึกษาเรียนรู้หลักธรรมก็ดี หรือว่าการศึกษาเรียนรู้การงานต่างๆก็ดีที่เป็นไปในทางที่ถูกที่ควร เป็นการเจริญภาวนาไปในตัว การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นแนวทางที่ดีของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติธรรมไม่ว่า การปฏิบัติธรรมนั้นไม่ยาก ดังบุคคลอื่นอีกหรือว่าอีกหลายๆคนเข้าใจกัน คนเรานั้นมีการใช้ชีวิตอยู่สี่อิริยาบถด้วยกัน คือยืนเดินนั่งนอนที่เราใช้อยู่เป็นอาจินเป็นประจำ นอกจากคนพิการเท่านั้นที่จะไม่มีสี่อิริยาบถ คนปกติที่เดินได้นั่งได้นอนได้ เรียกว่ามีสี่อิริยาบถทั้งนั้น พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้น ใช้อิริยาบถทั้งสี่นี้แหละเป็นการปฏิบัติธรรม หรือว่าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าธรรมะใกล้ตัว เพราะทุกคนทุกคนนั้นล้วนมีธรรมะอยู่ในตัวอยู่แล้วคือยืนเดินนั่งนอน เราเป็นชาวพุทธเราก็มีสี่อิริยาบถ คือยืนเดินนั่งนอนอยู่เป็นประจำเช่นเดียวกัน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรานั้นไม่พิการหรือว่า ยืนเดินนั่งนอน ได้ทุกคน ถ้าเราใช้ความคิดพิจารณาสักหน่อย เช่นนำการยืนเดินนั่งนอนนี้ มาเป็นวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะทำให้เกิดประโยชน์เช่นอย่างน้อยเราก็ได้สติ หรือว่ามีปัญญา การปฏิบัติธรรม คือการกำหนดรู้คือยืนเราก็รู้ ว่าในขณะนี้เรายืน เดินเราก็รู้ว่าขณะนี้เราเดิน นั่งเราก็รู้ว่าในขณะนี้เรานั่ง นอนเราก็รู้ว่าในขณะนี้เรานอน สติกำหนดอย่างนี้ถือว่าเป็นใช้อิริยาบถเป็นวิปัสสนากรรมฐาน ที่เราปฏิบัติกันอยู่ที่ว่าที่ไม่เป็นวิปัสสนากรรมฐานก็ เพราะเหตุว่า ยืนเราก็ไม่ได้กำหนด เดินเราก็ไม่ได้กำหนด นั่งเราก็ไม่ได้กำหนดนอนเราก็ไม่ได้กำหนด อย่างนี้ไม่เป็นวิปัสสนากรรมฐาน สี่อิริยาบถนี้ ถ้าเรานำมาใช้ถือว่าเป็นธรรมะอยู่ในตัวของเรา ย่อมทำให้เกิดประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างอย่างน้อยก็ทำให้สติของเรานั้น บริบูรณ์ไม่หลงไหล ชีวิตจะดีเราต้องปฏิบัติธรรม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการใช้ชีวิตนั้น โบราณบัณฑิตท่าน แสดงไว้สิ่งที่น่ากลัวนั้นมีสี่ประการด้วยกัน เพราะการมีชีวิตนั้นไม่ใช่ว่า เราจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแก่เราอยู่เสมอไม่ใช่ แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวก็มีกับชีวิตของเราเช่นเดียวกัน สิ่งที่ว่าสี่ประการนี้คือหนึ่ง สิ่งที่น่ากลัวคือการเกิดการเกิดก็น่ากลัว สอง สิ่งที่น่ากลัวคือความแก่ชรา สามสิ่งที่น่ากลัวคือความเจ็บไข้ได้ป่วย สี่สิ่งที่น่ากลัวคือความตาย มรณะภัยที่จะมาถึงเราในวันข้างหน้า ไม่ช้าก็เร็ว หนทางแห่งการหยุดหรือว่าการเวียนว่ายตายเกิดตามหลักพระพุทธศาสนานั้น เราควรนำมาปฏิบัติ หลักปฏิบัติ ที่ทำให้เรานั้นไม่ใช้ชีวิตไม่ผิดก็คือความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าได้แสดงหลักของความไม่ประมาทไว้ในที่สี่สถานด้วยกัน หนึ่ง ไม่ประมาท คือเราต้องระวังใจของเรานั้นไม่ให้กำหนัดยินดีในเรื่องของสิ่งที่ผิดๆ เช่นเรื่องกามารมณ์ต่างๆ สอง ไม่ประมาท เราต้องระวังใจของเราเพื่อไม่ให้เกิดโทสะ หรือว่าการเกิดโทสะนี้ทำให้เรานั้นผิดเพี้ยนไป อาจจะทำสิ่งที่ผิดๆลงไปหลายสิ่งหลายอย่างได้ ความเดือดร้อนก็จะตามมา สาม ไม่ประมาท เราต้องระวังใจของเราเพื่อไม่ให้เกิดความลุ่มหลง ความลุ่มหลงนั้นเป็นหนทางแห่งการทำความผิดเช่นเดียวกัน สี่ ไม่ประมาท เราต้องระวังใจของเรา เพื่อไม่ให้มัวเมา เพื่อไม่ให้มัวเมา ในสิ่งต่างๆ ที่ว่าเป็นไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร นี่แหละแนวทางแห่งการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ชีวิตจะดีเราต้องปฏิบัติธรรม ไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม มนุษย์เรานี้ไม่นิยมไม่ชอบ มนุษย์เรานี้ไม่นิยมไม่ชอบอยู่ตัวคนเดียว การอยู่หลายๆคน มันก็ถ้ามองในแง่ดีก็ดีหลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าเป็นไปในทางที่ดีก็เราใช้การอยู่ร่วมกันนั้นร่วมด้วยช่วยกัน ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับสังคมของเราได้ การอยู่ร่วมกันเป็นสังคมจะดีได้นั้นต้องมีองค์ประกอบเช่นเดียวกัน ในการไปอยู่ร่วมกันสี่ประการ หนึ่ง สัจจะมีความซื่อสัตย์ต่อกันนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด สอง ธัมโม รู้จักบาปบุญคุณโทษประพฤติธรรมเป็นนิจ สาม ทิฏฐิมีความเพียรเพื่อมุ่งทำดีเป็นนิจ สี่ จาโค มีศรัทธาบริจาคทาน เพื่อเฉลี่ยความสุขให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่น หรือว่าบุคคลอื่นที่เดือดร้อนที่หมดกำลังวังชาไป ที่ท่านทั้งหลายได้ทำกันอยู่นี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เมื่อพูดถึงกิเลสของคนเรานั้น เราละมันมากได้เท่าไหร่ เราก็มีความสุขมากเท่านั้น ถ้าเราละกิเลสไม่ได้ เราก็จะมีความทุกข์อยู่อย่างนี้อยู่ร่ำไป พระพุทธศาสนานั้นสอนให้เราละกิเลส กิเลสคือที่พูดตามหลักย่อๆ เน้นๆ ให้เราได้ทราบที่เราทราบก็คือความโลภโกรธหลงที่มีอยู่ในตัวของเราทั้งหมดนี้ สมดังวลีที่ว่า สวดมนต์เหมือนยาทาเพื่อระงับกิเลส เจริญภาวนาเหมือนยากินคือปฏิบัติธรรมเพื่อตัดกิเลส ของเรานั้นให้บรรเทาเบาบางหรือว่าให้หมดสิ้นไปจากขันธสันดานของเรานั้นได้ ถือว่าเป็นการดีที่สุด องค์ประกอบแห่งการให้ทานนั้น ก็ถือว่าเป็นพลัง ไปสู่ความพ้นทุกข์ มรรคผลนิพพานเช่นเดียวกัน เพราะการให้ทานเป็นการผูกสัมพันธ์ให้เกิดมิตรไว้ได้ มิตรที่ว่านี้ก็คือนอกจากผู้คนแล้ว ก็ยังมีหลักศาสนาที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา เป็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นมิตรเช่นเดียวกันได้ ถ้าเรารู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ นำมาใช้นำศีลสมาธิปัญญามาใช้ เพื่อมุ่งสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตการด้วยการประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรม สมดังพระพุทธภาษิตที่อาตมาภาพได้ตั้งเบื้องต้นนั้นว่า ทะทังมิตตานิคันธติ แปลว่า ผู้ให้ ย่อมผูกมิตรไว้ได้ ท้ายที่สุดของการแสดงธรรมณวันนี้อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมเจ้าคุณของพระสงฆ์เจ้า และคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันประกอบให้เกิดขึ้นที่เป็นส่วนดีๆณวันนี้ จงรวมเป็นตบะเป็นเดชเป็นปัจจัย นึกสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยคุณธรรม ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้รับสิ่งนั้นจงทุกประการ พระประธานแสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้